ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมนะครับลองทำตามอาจารย์ดูนะครับ
ค่ะ
จะได้มีอาหารนะครับจานพิเศษไปใส่บาตรในวันพรุ่งนี้หรือว่าในการถวายพระนะครับ
อืม
ใช้แป้งปรุงประกอบอาหารเนี่ยใส่ลงไปพร้อมกับเกล็ดขนมปังนะครับใส่ไปเยอะไหมครับ
ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ
ใส่ลงไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปใช้
แป้งขนมปัง ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปหมดเลยไหมครับ
ค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ
ครับผมช่วยใส่ไปเลยนะครับ
ไม่ใส่ต่างหากเลยค่ะ
อ๋อใส่ต่างหากนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่ แป้งขนมปัง เทแป้งเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อครับ
ค่ะ ใส่น้ำเลยค่ะ
เทเลยนะครับ
น้ำเปล่าค่ะ
ใช้เยอะไหมครับน้ำ
ค่ะ ค่ะ พอ เอ่อได้ค่ะพอค่ะค่ะ
ประมาณนี้เลยนะครับ
อย่างนี้เลยค่ะ
คนเดี๋ยวผมช่วยคนให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนให้เข้ากันเลยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหดีมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ <laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์มอบภาระให้ผมมาหนักหน่วงมากเลยนะครับ
<chuckles>
ธรรมดาก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวเท่าไหร่เลยนะครับคนคนคนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
จะสังเกตว่าตอนนี้แป้งเนี่ยก็เริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องใช้เวลานานไหมครับในการคนนะครับ
อ๋อไม่นานค่ะ
ทำง่ายๆนะครับคุณผู้ชมสามารถทำตามอาจารย์ได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็นำไก่ลงเลยนะคะ
อืม นำไก่ลงไปชุบแป้งเลยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ต้องชุบให้ทั่วเลยไหมครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ ใช้อย่างนี้ใส่ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็
ใส่ลงไปเลยใส่ไปเกล็ดขนมปังต่อเลยใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่
ค่ะ
สามชิ้นก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ชุบแป้งเดี๋ยวผมชุบแป้งให้แล้วกันนะครับอาจารย์จัดการ
ค่ะ ค่ะมือมือ
คลุก
มือนี่แห้งนะคะ
<laughs> และสะอาดด้วยนะครับ
สะอาดด้วย <chuckles>
ล้างมาอย่างดีนะครับ
ค่ะ นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไฟแรงไหมครับ
ค่ะ ไฟอ่อนค่ะ
ต้องใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยใช่ไหมครับในการทอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ควรใช้น้ำมันใหม่ด้วยนะครับจะได้มีคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับพระท่านนะครับ
ค่ะ
คลุกแป้งเข้าไปแล้วก็จัดการทอดไปเลยนะครับขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
อาจจะยากตอนทำซอสใช่ไหมครับ
<chuckles> ซอสก็ไม่ยากค่ะ
ซอสก็ไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะไฟค่อน
อ๋อ
ค่อนข้างกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็สักพักเราก็เร่งได้
ในที่สุดก็ทอดได้ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเหลืองอร่ามได้ใจเลยนะครับ
ค่ะ เหลืองทองค่ะ
เหลืองทองเลยนะครับกรอบด้วยไหมครับ
ค่ะ กรอบด้วยค่ะ <chuckles>
<laughs> เชิญเลยนะครับก็วางซับน้ำมันเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
อืมใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ
ค่ะ ไม่นานค่ะทอดแป๊บเดียว
ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทำยังไงบ้างครับซอส
ค่ะได้ ค่ะเดี๋ยวใส่น้ำมันนิดนึง
ได้ครับ
ค่ะ
นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะนิดนึงแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ
แล้วก็รอให้กระทะร้อน ถือว่าเมนูที่มีกระเทียมเนี่ยจะเป็นการทำประโยชน์เพราะว่าเป็นเป็นสมุนไพรด้วยใช่ไหมครับก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ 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 ผัดให้หอมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผัดให้หอมเลย
ค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ
ครับอืม
ค่ะ ตามด้วยพริกสามสีขอบคุณค่ะ
ครับ เพิ่มความสวยงามของสีสันเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช้เนยประเภทไหนครับอันนี้ครับ
ค่ะ เนย เนยสดค่ะ
ครับ
จะนิดเค็มก็ได้จืดก็ได้
หอมมากครับแสดงว่าเนยเนี่ยเป็นตัวเพิ่มกลิ่นด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีน้ำมันในการผัดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เติม เติมด้วยนมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใส่ไปเยอะไหมครับ
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่โอ้โหสีสวยมากครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีน้ำกับแป้งข้าวโพดใส่ด้วยกันนะคะ ค่ะ
สมแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นน้ำตาล
ครับ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
ครับช่วงนี้ต้องคนไหมครับอาจารย์ครับคนไปเรื่อยๆนะครับ
คนค่ะ ค่ะ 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 ใส่ไป
ใส่น้ำตาลปี๊บไปนะครับ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บนี่อาจจะละลายยากหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องยีๆมันเล็กน้อยนะครับ
ค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ หรือซีอิ๊วขาวก็ได้ถ้าไม่มีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะครับ
อ่า
คนให้น้ำมันน้ำตาลปี๊บเนี่ยละลาย
ค่ะ
ใส่อะไรต่อครับอันนี้
ค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ บวกน้ำค่ะ
ที่เมื่อกี้เราคนผสมเข้าด้วยกันแล้วนะครับนี่นะครับจะได้มีความข้นเป็นซอสหน่อยคนไปเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันเพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการที่จะทำซอสนะครับ
ค่ะที่เราค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
พระเอกของเรายังไม่มาเลยครับ
อ๋อ เหรอคะ พระเอก <unintelligible>
ก็คือผงกะหรี่นั่นเองใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนดี ตัวสุดท้าย
นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ใช้หมดเลย
<chuckles> ค่ะ นี่นะคะ
อ๋อเวลาข้นเราก็ใส่ผงกะหรี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับใส่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ
ครับอืมกลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับ
ค่ะ
กลิ่นเครื่องแกงกะหรี่เนี่ยนะครับได้ที่ไหมครับอันนี้
ค่ะ ได้ที่แล้ว <chuckles>
<laughs> คุณผู้ชมครับในที่สุดซอสก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณผู้ชมครับในที่สุดผมก็เป็นลูกมือของอาจารย์นะครับ <laughs> ทำให้ซอสเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับการเสิร์ฟแล้วนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับก็ราดซอสบนไก่กรอบไปนะครับสาเหตุที่ซอสต้องข้นนะครับก็เพราะว่าจะได้เกาะไก่กรอบที่เราทอดไว้แล้วนั่นเองนะครับ ได้กลิ่นของผงกะหรี่เนี่ยโชยมาเลยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไก่กรอบซอสผงกะหรี่พร้อมสำหรับการนำไปถวายพระแล้วล่ะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม